เริ่ดมาก โยเกิร์ต ณัฐชาขึ้นแท่นไอดอลสาวของคนโสดที่สวย และเก่งมากล่าสุดซื้อตั๋วหนัง First Class สองใบดูคนเดียวแบบเก๋ๆ นักแสดงสาวและนางแบบแถวหน้าของวงการโยเกิร์ต ณัฐชา หลังประกาศปิดฉากชีวิตคู่กับอดีตสามีพีเคปิยวัฒน์ไปเมื่อหนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาท่ามกลางกำลังใจจากพี่น้องในวงการบันเทิง และแฟนคลับที่ส่งมาให้อย่างล้นหลามเลยทีเดียว จากโมเมนต์ต่างๆในการให้สัมภาษณ์ของโยเกิร์ตในเรื่องราวต่างๆนั้นหลายคนต่างชื่นชมในความเข้มแข็งของเธอเป็นอย่างมาก เรียกว่าเอาอยู่ในสถานการณ์ที่แม้หัวใจจะเจ็บปวดเพียงใดก็ตาม และหลังจากที่โยเกิร์ตกลับมาเป็นโสดอีกครั้งบอกเลยว่าออร่าความสวยนั้นเจิดจ้าเป็นที่สุด และเธอก็ lucky ในงานอีกด้วย happy ขึ้นทุกวันจริงๆตามข้อความที่เธอเคยโพสต์ไว้ วันนี้มันยังไม่ดีขึ้นหรอกค่ะ แต่มันจะค่อยๆดีขึ้นทีละนิด และโยเชื่อว่ามันจะดีในที่สุดอยากขอบคุณตรงนี้อีกครั้งค่ะ ล่าสุดโยเกิร์ตขอใช้ชีวิตให้สนุกและสดใสทุกวัน ด้วยการซื้อตั๋วหนังแบบ วี ไอ พี First Class Class สอง ใบ และเขียนแคปชั่นว่า There is always a first time สอง for หนึ่ง เธอบอกว่าเป็นการดูหนังคนเดียวที่ซื้อตั๋วสองใบครั้งแรกเรียกว่า นั่งดูแบบสวยๆเลิศโดยที่ไม่ต้องมีใครมานั่งข้างๆ ให้รำคาญใจขึ้นแท่นไอดอลสาวของคนโสดไปแล้ว